ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกำลังชมคลิปผมอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีโปรเกมฉลามนะครับ ผมก็รู้แค่เกมฉลามนะครับ ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ เกมนี้นะครับ เกมฉลามนะครับ แล้วก็ต้องใช้ อันนี้นะครับแอปโปรนะครับ Lucky Panther นะครับ ผมชอบเรียกอย่างนี้นะครับ ใครที่โหลดไม่เป็นให้ไปโหลดใน 4Share นะครับ 4Share ที่จริงก็โหลดได้แต่เพลงใช่ไหมครับ แต่พิมพ์ตามนี้เลยครับ พิมพ์ไอ เนี่ยพอคุณกดเข้า 4Share แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ ตามแอปที่ผมกำลังเลื่อนอยู่นะครับ ที่โปรนะครับก็ให้กด เข้าที่แอปนะครับ Lucky Panther นะครับ ผมก็ได้ทำการ โปรไปเรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ให้ท่านกดที่เกมฉลามนะครับ แล้วก็ กดที่เปิดเมนูของแพทนะครับ ของแพทหรือว่าแพทนี่แหละครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ กดเข้าไปนะครับ อันที่3แล้วก็กดสีทองนะครับ ขึ้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กด no แล้วก็กดรูป มันจะมีรูปไอ้กุญแจนะครับ รูปกุญแจนะครับ อันที่3นะครับ ให้ท่านกดเข้าไปนะครับ รูปกุญแจอันที่3นะครับ แล้วก็ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ แล้วก็กดอันนี้ไปเลยครับ แล้วก็รอนะครับ ก็รอนานนะครับว่า เน็ตผมถึงจะ 4G แต่ก็ช้านะครับ เหมือน 4G ของปลอมนะครับ แต่ก็แรงนิดนึงนะครับ ถ้างั้นถ้าเกิดช้าระหว่างรอขอ ตัดคลิปก่อนนะครับ ก็พอผมติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับ ผลการแพทหรือว่าแพทเนี่ยครับ อย่าไปกดโอเคนะครับ ให้กดคำว่า go นะครับ แล้วก็กดรูปแฟ้มนะครับ รูปกระดาษพับตรงปลายนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดอันที่สองครับ ที่ว่าเป็นรูปคนแล้วก็มีรูปติดตั้งนะครับ ไม่ใช่รูปคน กดอันที่สองนะครับ แล้วก็รอครับให้ แล้วก็ให้กด ลบการติดตั้งนะครับ ระหว่างการรอติดตั้งครับ ให้คุณ กด เลิกการ ลบการติดตั้งนะครับ ให้คุณกดนะครับ แต่คุณต้องโหลดแอปฉลามด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่โหลดก็ โหลดไม่ได้นะครับ ให้คุณกดลบการติดตั้งนะครับ พอลบเสร็จก็กดติดตั้งเลยนะครับ กดไปเลย ไม่ต้องสนนะครับ พอติดตั้งเสร็จผมก็ จะพักคลิปไปสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่เกมฉลามเลยนะครับ กดเข้าที่เกมนะครับ ได้ยินเสียงแล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับ เสียงเบาก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ เป็นไข้นิดนึงนะครับ เสียงออกแหบๆนะครับ อันนี้ผมโปรแล้วนะครับ แล้วเวลาจะ โปรไง นี่ครับ ดูที่ด้านบนได้เลยนะครับ นี่ครับ พอแพ็คเสร็จมันก็จะมีเงินให้แค่นี้นะครับ รอเล่นนะครับ ขอปิดเสียงนี้ก่อนนะครับเบาเสียงนิดนึง มันก็ให้กดที่เหรียญนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขการซื้อเหรียญทำผิดนะครับ เอ้ยไม่เหมือนปกตินะครับ เลือกอันไหนก็กดเลยนะครับเวลาขึ้น แล้วมันจะบอกว่าคุณต้องการ ได้ไอเทมนี้ฟรีไหม กดใช่นะครับ คนดูที่เงินนะครับ เห็นไหม ตรงเงินมันก็เพิ่มนะครับ เพชรก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่เงิน กดซื้อเพชรได้นะครับ กดใช่ ดูที่เพชรนะครับ มันเพิ่มเนี่ย ไม่เสียตังค์นะครับ รับรอง นะครับ ถ้าเกิดใครเสียก็คอมเมนต์ด่าผมได้เลยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปผมไปแค่นี้ แล้วนะครับ บ๊ายบาย